แม้กำลังป่วยๆอยู่นี้ กิเลสยังหลอกว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ หรือประเดี๋ยวก็หาย จิตมันหลอกเก่งมาก การเตรียมพร้อมที่จะไปพระนิพพาน จะต้องเห็นร่างกายพังได้ตลอดเวลา รู้ลมรู้ตาย รู้นิพพาน มีมรณาและอุปสมานุสติทรงตัวตลอดเวลา มิใช่จะทำแต่เฉพาะตอนมีร่างกายเจ็บป่วยเท่านั้น นั่นแหละจึงจะไปนิพพานได้ ห้า อย่าตีตนไปก่อนไข้ แต่การไม่ประมาทนั้นเป็นของดี เพราะชีวิตของคนเรานั้นสั้นนิดเดียว โดยเฉพาะเมื่อเปรียบกับภพอื่นๆ ให้พิจารณาชีวิตตามความเป็นจริง แล้วจะเห็นสิ่งที่เป็นความตายแฝงอยู่ทุกลมหายใจเข้า ออก แต่ในยามปกติร่างกายอุดมสมบูรณ์ด้วยธาตุสี่ คนเราจึงไม่มีความรู้สึกตามความเป็นจริง มีแต่